สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆเส้นทางบันเทิงนะคะ ไหนๆช่วงนี้ก็เข้าสู่ซัมเมอร์แล้ว เราก็เลยพามาเที่ยวนี่เลยค่ะ ทะเลนี่สวยงามมาก แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีเบื้องหลังละครสนุกๆจากเรื่องเกาะรักกลหัวใจมาให้ชมกันด้วยค่ะ
เส้นทางบันเทิงคืนนี้พามาเที่ยวทะเลกับชาวเกาะรักกลหัวใจกันค่ะ ซึ่งฉากนี้ทีมงานยกกองมาถ่ายทำเก็บภาพทะเลสวยๆกันที่จังหวัดระยอง พร้อมเนรมิตริมชายหาดให้เป็นฉากงานปาร์ตี้วันเกิดให้กับน้องฟูกะ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งบลิว วรพล เนย ปภาดา โอ๊ต รัฐธีและเจนนี่ ชยิสรา บรรยากาศดีแบบนี้ซ้อมกันไปเฮฮากันไป แต่คนที่ดูจะ happy ที่สุดยกให้เจ้าของวันเกิดนี่แหละค่ะ คอยแกล้งคนนั้นทีป่วนคนนี้ทีแหมพลังเยอะจริงๆนะคะเนี่ย
ทำไมตอนนี้มาติดพี่โอ๊ตแล้วล่ะ
เออพี่บิวพี่บิวเออพี่บิวพี่บิวพี่โอ๊ตพามานั่งไงพี่โอ๊ตนั่ง มีน้ำ
สนมากเลยครับ นี่ก็ต้องกินน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาตั้งแต่เช้านะวิ่งว่อนไม่หยุดเลยทำผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งจนเหงื่อแตกไปหมด แรงเยอะคึกเป็นพิเศษ ดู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 โชว์ของ
ทะเลนี่เป็นโลหลักของเราของคู่เราเนาะเราก็ไปมาหลายทะเลละระยองหัวหิน ตราดแน่จำได้ โคราชมีทะเลด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทีมนักแสดงเกาะรักกลหัวใจ แต่ละคู่เนี่ยจะลงเอยกันแบบไหนนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะเกาะรักกลหัวใจค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาอยู่กับเนยและเส้นทางบันเทิงกันต่อค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.